สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของตัว Pressure Switch นะครับ อ่าก็คือตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็น Pressure Switch ของแก๊สนะครับ ที่ที่ใช้งานแก๊สนะครับ อ่ามันมี Pressure Switch หลากหลายนะครับ หลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Pressure น้ำ Pressure ลม แล้วก็ Pressure แก๊สนะครับ โดยโดยลักษณะ การทำงานของ Pressure Switch ก็เหมือนกันด้วยเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือ อาจะมี range ในการตั้งนะครับว่า ตั้งไว้เท่าไหร่ กี่ หน่วยเป็นเท่าไหร่นะครับ เราสามารถดูหน่วยตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นบาร์ก็จะหน่วยเป็นบาร์นะครับ ถ้าเป็น เค พี เอ ก็จะเอาเป็น เค พี เอ อันนี้เป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรน้ำนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ประเภทการใช้งานนะครับ ก็ ยังไงเวลาเลือกไปใช้งานเนี่ยต้องดูหน่วยเป็นหลักนะครับ ว่าจะเอาไปใช้สำหรับ control แก๊สลมหรือน้ำกันแน่นะครับ concept การทำงานของตัว Pressure Switch ก็คือ ก็มีพวก Common แล้วก็ Contact เอ็น โอ แล้วก็ เอ็น ซี นะครับ ก็คือ Common นะครับ Contact เอ็น โอ แล้วก็ Contact เอ็น ซี นะครับ เวลาใช้งานนะครับ อย่างเช่นเราต่อขั้ว Contact เอ็น ซี นะครับ เราปรับไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แต่ถ้าความดันเกิน หนึ่งร้อยห้า เกิน หนึ่งร้อย ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนหน้า Contact นะครับ ก็คือไปตัดระบบนะครับ ไม่ให้เกิน หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าต่ำเกินกว่า หนึ่งร้อย ทำงานครับ แต่ถ้าเกิน หนึ่งร้อย จะตัดการทำงานนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าใช้เป็น เอ็น โอ ก็ concept เดียวกันนะครับ ก็ ถ้ายังไม่ถึงร้อยก็ยังไม่ทำงาน แต่ถ้าเกินร้อยขึ้นไปถึงจะทำงานนะครับ อันนี้เราจะเอาไปใช้ว่าใช้กับลมกับแก๊ส อันนี้พิจารณาตามคุณสมบัติการใช้งานอีกทีนะครับ concept ของการทำงานของ Pressure Switch ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากติดตาม ความรู้ดีๆ กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ